โอ้ย ดูเหมือนว่าจะคลาดเคลื่อนไปหน่อยแฮะ ได้ แต่ว่าที่นี่มัน โอ้ ก็สวยเหมือนกันนี่นา อืมอืมอืม น่าสนใจ น่าสนใจ หวังว่าจะอยู่บ้านนะ มีใครอยู่ไหม
ใครมากดกิ่งวะเสียงดังเว้ย เอ้า ที่แท้ก็อาจารย์เถ่าเองอะนึกว่าพวก stalker ซะอีกอะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อาจารย์ว่าใครเถ่านะครับ
ก็เห็นหัวเทาๆนึกว่าแก่แล้วอะ
แม้แต่มาข้างนอกโรงเรียนยังเรียกผมแบบนั้นอยู่อีกเหรอเนี่ย
ช่วยไม่ได้ ถ้าไม่ชอบที่ฉันเองก็อัญเชิญไปนอนที่อื่นเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ อาย ปิดประตูใส่อย่างนี้แล้วฉันจะเข้ายังไงล่ะเนี่ยแล้วแบบนี้จะเอายังไงดีเนี่ย เข้าหน้าบ้านแล้วกันนะ นี่อาจารย์เรียวได้ยินที่ผมพูดหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าก็ ก็ ก็ฟังอยู่นี่ไงเลิกบ่นแล้วนะ
ใส่น้ำตาลเข้าไปนะไม่ใช่เกลือน่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็อย่าใส่เยอะเกินไปด้วยน่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรสชาติเพี้ยนหมดน่ะ อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เรียวเป็นคนซุ่มซ่ามอย่าใส่เกลือเลยนะครับ อย่าใส่เกลือเด็ดขาด ขวดที่เขียนว่าน้ำตาลเท่านั้นนะครับ ให้ตายสิ ผมก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆจะมีเกลือไว้ทำบ้านอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
อืม เสียงอะไรวะเนาะ เดี๋ยวฉันไม่รู้เอง อาจารย์เชิญทำขนมต่อเลยค่ะ
ครับครับ นานๆทีจะได้ออกมาเล่น ก็ดูท่าจะสนุกดีนะครับ คนที่น่าจะสนุกที่สุดก็น่าจะเป็นเธอละมั้ง งั้น ตัวผมเองก็ขอสนุกบ้างละกันนะครับ <laughs> นี่อาจารย์ เรียวครับ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เจ้าหนูนี่แต่งตัวอะไรของมันเนี่ย ดูไม่คลาสสิกเอาซะเลยนะ ฮึบ แบบนี้ค่อยดูดีหน่อย ยังไงซะ อยากเจอเร็วๆจังเลยนะครับ นักเรียนของฉัน